เพิ่นขายเป็ด ขายไก่ขายหมู โตทำได้ทำนี่ จักจั่น
จักแล้วบ่จัก
มีเนาะยามนี้เนาะ สบายดีพี่น้องหมดทุกคนทุกคนเนาะสบายดียามเช้า ตอนนี้บางสอนอยู่ที่ตลาดเช้าสวรรค์ไซนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตเนาะ คลิปนี้บางสอนจะพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวตลาดเช้า สวรรค์ไซนะซึ่งเป็นตลาดที่ ใหญ่ ตลาดเช้าที่ใหญ่สุดอยู่ในสะหวันนะเขตเนาะ มื้อนี้บางสอนจะพาพี่น้องไปเลาะทางโซน ขายอาหารสดนะหรือว่าอาหารธรรมชาติเนาะ อยู่ทางด้านข้างของตลาดนะ ตลาดเป็นตลาดใหญ่ที่สุดเป็นตลาดเช้าที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในสะหวันนะเขตเนาะ อยู่ภายในตลาดมีเครื่องขาย หลายอย่างหลายชนิดเนาะ โอเคเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันเลยเนาะสิมีหยังเนาะ โอ้อยู่ด้านทางเข้านี่เพิ่นขายเป็ด ขายไก่ขายหมู อ๋อ หลายเลย ขายเป็ดขายไก่ ไก่ลาด หมูก็มีเนาะ
ซื้อหมูซื้อเป็ดซื้อ
โตทำได้ทำนี่ พอถามราคาเบิ่งโตเท่าไหร่ทำนี่โตละพันบ่
บอน 580,000
ฮะ บ่แม่นเนาะที่ว่าโตละพันเลย
เด้
ตัวละพันก็มีเด้อ
ตัวสีแดงนะ
ตัวสีแดงเนี่ย
นี่
ตัวละพัน ประมาณ300,000 300,000เนาะ
350,000 360,000นี่เด้นี่เด้
เขาให้มาถามไว้ถามเบิ่ง
ไปเสียเนี่ย
เอาไปนี่กินธรรมดาจ้ะ
ปิ่นกันครับขับขั้วอยู่เด้อ
แม่นล่ะ อันนี้ครับครัวอีกโอ้คักเลยคักเลย
มีในมีหมด
แบบใด
ตัวละพัน
กินบอก
ตัวละพันเด้อตัวเดียว
ต้ม เฮ็ดเป็นเบิด
โดย
พัน
ใหญ่เนาะ
เออตัวละพัน
300,000 300,000ปลายเนาะ
แม่
แพงดอกค่ะ
โอเค
ตัวนี้400,000ปลาย
นี่คันหลายคนน่ะเอาบักใหญ่
งามงามตัวนี้
โดย
งามขอบ
แล้วสิแนะนำเขาเจ้ามา เดี๋ยวให้มาถามเบิ่ง
บ่มาเบิ่งให้เด้อ
โดยปีใหม่นี่แหละ ไก่ เราอยากได้เป็ดได้ไก่ได้หมูเนาะ มาซื้ออยู่ตลาดเช้าสวรรค์ไซได้เลยเนาะ ไก่ ตัวงาม เป็ดไก่ โอ้มีหมักม่วงอ่อนนำนะ อันนี้นางเข้มเนาะนางวัวนางควาย โซนนี้เป็นโซนตลาดสดเนาะจะมีเครื่องอยู่เครื่องกินหลายชนิดหลายประเภทเนาะ มีพืชมีผักมีหมากไม้มีกุ้งหอยปูปลาอาหารธรรมชาติพี่น้อง โอ้นี่หอยปลาตองนะ ปลาตองตัวใหญ่ขนาด ปลาขนาดเนาะ มีหอยแครงนำ หอยแครงงามขนาด
อะไรอันนี้มันลิขายแหละ เจ๊บ้ามาหัวหอยหะนะ จะซื้อทงมากระถินหะนะ
ผู้ใดต้องการอาหารธรรมชาติเนาะพืชผักมาทางโซนนี้เนาะ มีครบทุกอย่างพี่น้อง อันนี้ปลานิล หมักม่วง โล 5,000 บ่ โอ้หมักม่วงโล 5,000 เนาะ ตัวสุกโล 8,000 มันเผา มัด 5,000 เนาะ หมักแตงโล 3,000 เนาะ
ซาลาเปาซาลาเปา มาแล้วมาแล้ว
อันนี้นกกระทาป่ะเนี่ย โอ้นกกระทา
อ่ะมันบ่ได้พายกระเป๋ายังไปบ่
โซนนี้ขายหมากไม้เนาะเกี้ยง โล 13,000 12,000 โล 10,000 ก็มีเนาะ หัวคิงหัวข่า กล้วยเนาะแตงโม2 ลูก 5,000 เนาะ2 หน่วย 5,000 เนาะ
มาเลยแม่ เดี๋ยววัน มานั่งนี่สองกล้องเลย
หมากม่วงโล 5,000 เนาะ โอ้มีหนอขมหนอขมเอ้ยเนี่ย โอ้หนอขมมีหนอขมเลย โล 10,000 เนาะหนอขม มาได้เนื้อบ่แล้ววะ โอ้ มีหนอขม โอ้มีฮอตกระปอมมาเนี่ย กระปอม ตัวเป็นๆเลย กระปอมกระปอม <laughs> กระปอมตัวเป็นๆเลยคักขนาด <laughs> ปลาคอ สุดยอดเลย
น้ำมา
ปลาคอหน้าเนาะ ไข่มดแดง
พ่อบ่ขายหมดบ่
มีฮอดน้องงัวน้องงัวก็มี ครับครับครับ
ทานบุญแน่ขอบใจหลายเด้อสาธุเด้อไทยบ้านไทยเยิน
อันนี้ปลาแดกเนาะ ปลาแดกปลาเค็มปลาส้ม
จักเดช่างหัวมันไปใส่อะไร
ก็ลูกจักรจันทร์ เริ่มมีแล้วเนาะ
กินข้าวเด้อไอ้
โอ้โดยเซินแซ่บ <laughs> ขอเบิ่งอีกเด้อ ยังบ่ทันตายเนาะ
ไอ้ กูปี
จักรจันทร์
จะเข้า YouTube แล้วเด้อ
ขายโลเท่าไหร่
150,000
โลละ150,000เนาะโอ้ยามนี้มันยังหายากกว่านึงเนาะ
แม่น มาแต่ยมราช
โอ้มาได้ไกลอะ
หัวพูหน้ากาย
เจ้ามาได้พุ่นบ่ อ๋อ
<laughs>
เอามาได้พุ่นทีเดียวเลยใช่ปะใช่วันเดียวซะ
เจ้าหันได้ มาแต่มาน้ำเดียวเนาะ
มาทักแขกเขา
แม่นคนสนาม
ว่าอันนี้มายมราช
เฮือนเอืออยู่คนสนาม
อ๋อโดย ครับ
เจ้าก็มาแต่พุ่นบ่
โดยขายมาเด้อเด้อ
โดย
โดย ครับครับครับ
เด้อ
อืม
มันบ่ลงมันลงเสยเนาะ
ตลาดเพิ่น กว้างขวางอีหลีเนาะยาวเหยียดเนาะ ตลาดใหญ่ขนาดพี่น้องเลยของอยู่ของกินเนี่ย บ่ให้เว้าเนาะ มีทุกอย่างนะ มีทั้งอาหารทะเลอาหารธรรมชาติเนาะกุ้งหอยปูปลา โซนนี้จะเป็นโซนขาย หัวหอมเนาะ ขายมันขายมะอึแตงโม
อ๋อเท่าไรหมักโม
ขายมะเกียงมะกะทัน แอปเปิ้ลก็มีมะม่วงอ่อน
ซื้อกายไปขีดนึง เออตื่นเลย แล้วเลย จะได้1,000แล้ววะ เขาเด้อ 5,000เด้อ
มันเผา โล5,000บ่
โดย
ยามนี้มันมีหลายแล้วเนาะ มากผู้ชมก็นี่
มันบ่โหบ่
เพิ่นจะเฮ็ดตลาดเพิ่นจะเฮ็ดเป็นสองแถวเนาะ สองแถว
เต็มตลาด
สมพัก แคนตาลูปบ่
5,000
แคนตาลูปบ่
แม่น
หน่วย5,000
โลหา
โล5,000หวานอยู่บ่
หวานหวานกรอบๆตัวเหลืองน่ะสุกคักตัวเขียวน่ะสิออกกรอบๆแม่น
นี่บ่ เอาโลหนึ่ง
เอาโลเดียว
งั้นหน่วยเดียวบ่จักเนาะ
เอามาซุกน้ำบ่
เอามาสุก อ่านพอดีเลยอ่ะ เป๊ะเลย
ขายถือเลยดี
หน่วยน้อยเนาะ
เออ
แคนตาลูป
บ้านนี่หมากอ่อนมันไหนแต่
อันนี้หมากอ่อนมัน
หมากอ่อนมันนี่นะ
โดยเอาตัวแก่มาเลย แคนตาลูปหลายขนาดนั้น หมากเพชรหมากเล่นหมากนาวก็มีนะ หมากเพชรกอง5,000ปลาน้ำโขง ปลานิ่น ตัวใหญ่ขนาด ไข่มดแดงก็มีพี่น้องอ่ะ ไข่มดแดง อันนี้นอสารเนาะ เขียนมะขามเนาะเนี่ย <laughs> เอากระบอก เอามาเบิ่ง ซื่อ กอกเนาะ ไปก่อน <laughs> จอดรถ โลละจักรจันทร์
จักแล้วบ่จัก
โอ้ มีอยู่เนาะยามนี้เนาะ
ใช้คำหนึ่ง
กำหนึ่ง20,000
เออนะ
ยังแพงอยู่เนาะ โดย
เก้าคำ
เป็นยัง
เจ็ดคำมื้อนี้แหละว่าแม่นแหละ
ไข่มดแดงอ่ะ
เจ็ดคำ
ไข่มดแดงอ่ะ
บ่ลูกอีบ่เลย
จักรจันทร์หอยโอ้มีเหรอจักรจันทร์เหรอ หน่อไม้
เอาโลเดียว เอาโลเดียวเอาโลเดียว เอาโลเดียว8,000นะผู้เดียวกิน
ของอยู่ของกินลายเลยพี่น้องเลยตลาดเช้าสวรรค์ไซนครไกรสอนพรหมวิหารเนาะ โดยเฉพาะโซนนี้จะเป็นโซนขายอาหารธรรมชาติเนาะพืชผัก กุ้งหอยปูปลา หลายครับ โอ้มีทอดข้าวหลามเนาะ
ยังอยู่เด้อยังอยู่
ข้าวหลามมันฮ้อนเด้อ
ข้าวหลามก็มี
ตลาดลาว
ข้าวหลามมันฮ้อนใส่
บางอะไรยาย
ตัวไรลูกเทกมาเลยไหมเฒ่า
ตัวน้อยๆฮะ
ตัวน้อยตัวไรนี่วะ
แม่นล่ะ
3,010
3 บาง 10 บาง
โดย
5,000 ก็มีบ่
บาง5,000ก็มี
ตัวใดบาง 5,000 น่ะ ให้เฮาบางหนึ่ง 5,000 น่ะ ตัวนั้นบ่
โดย
โอ้
มาให้แม่เฒ่าแน่
โดย
พอวะเอาอีกบ่
เอาบางเดียวละ
เอาสองเด้อ
บางเดียวยาย
เออ
ยันกินบ่หมด
อุ้ยเจ้า จะคือตุ้ยกินบ่หลาย
<laughs> เอาคนตุ้ยอยู่หากินบ่หลาย
ขอบใจลูกหมานหมาน
เผาเอาแล้ววะนี่
ฮะ
บ่ได้ต้มติ
โอ้ยเผาเอา
โดย
เพื่อนบันกระบองใหญ่นะ
โดย ปลาคอ นี่มักทั่ว หอย นี่ยอดวายเนาะวายอ่อน หน่อไม้ ไข่มดแดงเนาะ
อีหอยเด้อ
อ๋อปลาพี่น้องปลาน้ำโขงนะ หลายครับนะ <laughs> ปลาคอเนาะ
โคนะเขาบอกหา
โล 50
โล50ไอ้
อ๋อโล 50
ตัวนี้โล80ตัวนั้นโล70
ปลาบูเนาะ ก็ปลาลายดิ <laughs> ปลาบูป่ะเนี่ย ปลาบูป่ะ อ๋อปลาข้อ เบิ่งปลากันเนาะ ปลาลายเลยมีทั้งปลาเค็งปลาดุกเนาะ ปลาน้ำของ ปลาข้อ โล50คือกันเนาะอ๋อโล50อ๋อโซนปลาเด้อ <laughs> รอเบิ่งก่อน ปลาเพาะป่ะเนี่ย ปลาเพาะ โลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ปลาเพาะ โล25อ๋อบ่แพงปานใดเนาะ โล25โอ้ โล20ก็มี ปลาลายเลยพี่น้องนะ ปลาน้ำของปลาเพาะปลานิลปลาหยังก็มี สิ้นทางสิ้นแบ่บ่อ๋อแบ่ ขายสิ้นแบ่ โอเคเนาะพี่น้องนี่มันคลิปภาพบรรยากาศที่ตลาดเช้าสวรรค์ไซ นครไกรสอนพรหมวิหารเนาะ วันนี้บ่าวสอนมีโอกาสได้พาพี่น้องมาเลาะมาเบิ่งเนาะภาพบรรยากาศการจับจ่ายซื้อขายของพี่น้องชาวสะหวันนะเขตเนาะ ของอยู่ของกินลายเลยเนาะสุดยอด เป็นตลาดเช้าที่ใหญ่สุดอยู่ในนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้มานี้บ่าวสอนขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ โอกาสหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวสอนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแรงเนาะ ส่งมาเงินคำร่ำรวย สบายดี